สวัสดีครับ มาดูวิธีการ retouch ภาพนะครับ อ่านี่ผมเป็นรูปภาพที่ผมเปิดขึ้นมานะครับ เรามา retouch นะครับ หรือตกแต่งภาพนะครับ โดยใช้ sam sample นะครับ หรือบางคนอาจเรียก sampling นะอันนี้ก็เป็นเครื่องมือ retouch ก็ที่รู้จักกันอยู่แล้วก็เป็น clone stamp tool ใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ บางคนอาจจะใช้ตัวนี้นะครับ spot healing brush tool นะครับ คราวนี้มาดู clone stamp นะครับเวลาเราเลือก clone stamp นะครับ มันจะมี option อยู่ด้านบนนะครับเนี่ยจะเห็นว่า sample เดี๋ยวจะมาดูว่ามันคืออะไร ครับผมลองซูมเข้ามา คราวนี้มาลองอมาลองตกแต่งภาพดู สมมุติปกติจะเอาเรือออกใช่ไหมผมก็ copy น้ำทะเลจากตรงนี้มาไว้ที่เรือนะครับ กด alternate ค้างไว้ แล้วคลิกแล้วก็ paint ลงไป สังเกตว่า เวลาเรา paint ลงไปหรือ clone stamp ลงไป มันจะทับลงบน รูปเก่า ซึ่งการ retouch โดย แบบนี้จะไม่ดีนะครับ การ retouch ที่ดีเนี่ยก็ เราต้องไม่ทำลายภาพต้นฉบับนะครับเผื่อบางทีเราอาจจะอยากได้เรือกลับมาหรือจะอะไรอย่างนี้เผื่อมีการแก้ไขงานนะครับ เราก็จะไม่ทำลายรูปต้นฉบับ วิธีที่ดีก็คือ เราจะ โคลนลงไปบน layer ใหม่แบบนี้ครับ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมา ผมก็จะโคลน ทับไปบน layer ใหม่นะครับ แต่สังเกตว่าตอนนี้ผมถ้าผมโคลนกด alternate ค้างไว้เลือก clone stamp alternate ค้างไว้ มันก็จะโคลนอะไรไม่ได้ เพราะว่า layer นี้มันเป็น layer ใสๆ บางคนที่มือใหม่นิดนึง หรือเพิ่งหัดใช้ก็อาจจะมา Copy ที่ตัวนี้นะครับ Alternate Copy ที่ตัวนี้เราไปที่ layer ใหม่แล้ว Paint มันก็จะได้เหมือนกัน แต่จริงๆ มันจะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า sample นะครับ เราใช้เป็น all layer แล้วเราเลือกที่ layer ใหม่ตัวนี้นะครับ เวลาเรา Copy หรือ clone นะครับ มันจะ เลือกทุก layer แบบนี้นะครับ แต่อันที่ paint เข้าไปอันใหม่เนี่ย มันจะอยู่ ใน layer ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมลองปิดตารูปรูปไปนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เวลาเราปิดเปิดรูปอันที่ ที่เราเพิ่งโคลนลงไปก็จะเห็นเรืออยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่มีน้ำปิดไว้ ซึ่งโดยปกติจะทำแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวคราวนี้มาลองดู ตัวใช้ ตัว Spot Healing Brush ก็จะมี sample all layer เหมือนกันเห็นไหมครับ เครื่องมือส่วนมากนะครับ ก็จะมีนะครับ แบบนี้นะครับ อะไรทำนองนี้ แล้วแต่ว่าใครจะ paint ยังไง มันก็มันจะขึ้นมันอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ อ่าอย่างเงี้ยฮะ มันจะมาอยู่ชิ้นบน แต่รูปเก่ายังอยู่เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือการใช้ sample นะครับ หวังว่าคงเอาไปใช้ประโยชน์กันบ้างนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ